นี่ก็เป็นบรรยากาศ วันเสาร์นะครับผม4 พย. ก็ เราจะมาถ่ายสปรินเตอร์นะครับผมนี่เป็นสปรินเตอร์แท้ๆเลยนะฮะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 909 กรุงเทพไปทางน้ำตก
ขบวนนี้เป็นรถเร็ว
และขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 911 กรุงเทพไปทางหัวหินสวนสนปฏิพัฒน์
997 นะครับผมกรุงเทพภูตาหลวง นะฮะ
เที่ยวกำหนดเวลา 6:30 น.
เป็นสปรินเตอร์นะครับจากอังกฤษนะฮะขบวนนี้ที่ทุกคนเรียกติดปากกันว่าสปรินเตอร์สปรินเตอร์ก็คือ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่
หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ
7 ขณะนี้ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่
ส่วนที่
909 กรุงเทพไปทางน้ำตก
ขบวนที่ทุกคนเห็น
และขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 911 กรุงเทพไปทางหัวหินสวนสนปฏิพัฒน์
ที่วิ่งรถไฟทางไกลนะฮะ เป็นรถประเภทแดวูนะครับ
เที่ยวกำหนดเวลา 6:30 น.จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 7 ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผมสปรินเตอร์หน้าตาสปรินเตอร์ เสียงวูดก็จะวุ่นๆนะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 997 กรุงเทพไปทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:45 น.มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 9 ขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ 994 กรุงเทพไปทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:30 น. ชานชาลาที่ 9 โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพไปทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น.มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 8 ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพไปทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น.จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาของขบวน รถเร็วที่ 997 นะครับผมกรุงเทพไปทางบ้านภูตาหลวง ที่ใช้สปรินเตอร์ทำขบวนนะฮะ ขบวนนี้คือสปรินเตอร์แท้ๆเลยนะทุกคนเป็นรถ ดีเซลรางปรับอากาศชั้น 2 นะฮะ อดีตเคยเร็วนะครับผมทุกวันนี้ก็คงเร็วไม่มากนะครับ แต่ความคล่องตัวสูงนะฮะสปรินเตอร์ ขบวนนี้จะวิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม ในเส้นทางบ้านภูตาหลวงพัทยาชลบุรี
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 เที่ยวกำหนดเวลา 6:50 น. ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น. จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ